สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดวงหนึ่งนาทีกับ Dr.Thames The Tarot Card นะครับ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ไทยก่อนแล้วกันนะครับ สัปดาห์นี้เลยเรามาดูกันว่าสัปดาห์ที่จะเข้าสู่ช่วงปีใหม่ไทยเนี่ยวันสงกรานต์เนี้ยจะมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดวงรายสัปดาห์นะของชาววันอาทิตย์กับชาววันจันทร์นะครับ ชาววันอาทิตย์กับชาววันจันทร์ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับ ฝากกดติดตาม subscribe เพจ TikTok Dr.Thames นะครับเพจ TikTok ช่อง YouTube Dr.Thames Tarot Card นะครับ เขียนมาได้เลย dr จุดวรรค T H A M E S แล้วก็ Tarot Card นะครับ หรือจะ search ใน Google ก็สามารถดูได้ทุกลิงก์เลยนะครับ ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะสำหรับชาววันอาทิตย์และชาววันจันทร์ว่าสัปดาห์นี้ช่วงที่คุณจะต้องเดินทางสงกรานต์เนี่ยต้องระวังอะไรยังไงบ้าง หรือเจอใครระวังโควิดไหมยังไงก็ดูแลสุขภาพขับขี่ปลอดภัยด้วยเช่นกันนะครับ ตั้งจิตนะ ชาววันอาทิตย์ก่อนนะครับ ชาววันอาทิตย์ ชาววันอาทิตย์เอ่อช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจเหมือนกันเนาะ คิดไม่ตก อยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้ว เหนื่อย รู้สึกว่าเหนื่อยใจมากนะครับ ช่วงนี้การเงินอาจจะไม่ค่อยแบบเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เนาะ การเงินขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรงใช้คำนี้เลยนะครับ ใจตอนนี้อยากจะหาเงินเยอะๆนะ แต่ชาววันอาทิตย์เนี่ย มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่หรือเดินทางไปต่างประเทศหรือทำอะไรบางอย่าง อาจจะมีการเดินทางนะครับ สัปดาห์นี้หรือสำหรับบางท่านนะครับ และที่สำคัญคำว่าพ่อ The Emperor ไพ่จักรพรรดิอาจจะมีไพ่เกี่ยวกับเรื่องราวของไพ่จักรพรรดิหรืออาจจะได้เจอคบคุณพ่อ หรืออาจจะต้องได้เจอหัวหน้าหรือใครบางคนที่ต้องดีลงานด้วยเช่นกันสำหรับชาววันอาทิตย์นะ นี่เรามาดูว่าชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง นะครับ ดูสิ สื่อมาที่มือนะ ชาววันจันทร์ โอ้ ชาววันจันทร์ช่วงนี้ ให้ระวังเรื่องอึดอัดใจหรือการโดนแทงข้างหลังนะ เหมือนแบกภาระรับผิดชอบหลายอย่างเลยสัปดาห์นี้ก่อนสงกรานต์นี้คุณอาจจะต้องงานเยอะนิดนึงเนาะรีบเคลียร์งานนะ จะได้พักผ่อนสักทีนะครับ ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องอึดอัดใจหนักใจ ถ้าความรักให้ระวังรักสามเศร้ารักซ้อน ช่วงนี้อาจจะต้องระวังอะไรบางอย่าง เรื่องรักซ้อนเลยนะ ใช้คำนี้เลยทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกัน ช่วงนี้นะครับ อาจจะงานหรืออาจจะต้องทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมๆกัน และที่สำคัญคือเราเป็นคนคาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องงานเรื่องความรัก หรือการเงินสิ่งที่ได้มาอาจจะอาจจะได้ไม่ได้ตามคาด แต่ถามว่าได้ไหมได้ มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่ เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือเดินทางไปต่างประเทศ คุณเป็นคนที่ทำงานออกมาได้ดีเป็นที่ยอมรับ ฉะนั้นชาววันจันทร์ไม่ต้องกังวลใจนะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ แต่ให้ระวังปัญหาเรื่องรักสามเศร้า ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขับขี่ปลอดภัยนะ ช่วงสงกรานต์